วันนี้เราก็จะมาทำ หมากับแมวเราจะพับกระดาษให้ดูกันนะคะ โอเคอย่างแรก ก็พับพับพับอย่างนี้เลย แล้วก็ปิดปิดปิดนะตัด โอเค ต่อไปเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ ทุกคนดูตามได้เลย นี่เราจะทำหมาเป็นตัวแรกนะ แล้วก็จะปิดปิดปิด ถ้าเราไม่เล่นคลิปนี้คลิปนี้คงช้ามาก โอ้โหพัดลิ้นพันอีกแล้ว โอเค แล้วเราก็ต้องระบายสีวาดรูปมันลงไปเหมือนเจ้าหมาแมวเมื่อกี้ โอเคต่อตัวที่สองเราก็จะเป็นแมวนะจ๊ะ แล้วเราก็กำลังจะทำแมว ดูตามได้เลย เราอยากทำคลิป เป็นแบบวิดีโอมาก แต่ว่าทำไม่เป็น ใครที่ทำเป็นนี่ช่วยบอกเราหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ๊ายบาย